วันนี้ถือโอกาสชวนมือใหม่มาปลูกแคคตัสไปพร้อมๆกันจ้า วันนี้เราจะพาปลูก baby ยิมโนด่างที่แยกออกมาจาก pot นะคะ baby ยิมโนด่างที่เราแยกออกมาจาก pot การเพาะเมล็ด ต้องมีการเคาะดินเก่าออก และผึ่งให้รากแห้ง หนึ่งถึงสอง วันแบบนี้นะคะ หรือล้างรากแล้วผึ่งให้แห้งก็ได้เช่นกันนะคะ การปลูกแคคตัสหรือการเปลี่ยนดิน เราควรใส่ถุงมือเพื่อป้องกันการแพ้ส่วนผสมในดิน การเลือกกระถางให้เหมาะสมก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของกระถางควรเท่ากับขนาดของไม้นะคะ การเลือกดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกแคคตัส ดินปลูกแคคตัสควรจะมีความโปร่ง ระบายน้ำดี แล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโต มาดูวิธีการปลูกแคคตัสอย่างง่ายกันนะคะ หนึ่ง เราจะใส่ดินสูตรผสมสำเร็จพร้อมปลูกในกระถางประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามด้วยใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะคะ หรือออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 นะคะ ซึ่งเป็นสูตรบำรุงต้นสมบูรณ์ ประมาณ สามถึงสี่ เม็ด แล้วเราใส่เพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารพืช เราใส่ครั้งเดียวพืชได้รับปุ๋ยนานถึง สาม เดือนค่ะ จากนั้นวางน้องเบบียิมโนที่เราเตรียมไว้ลงกลางกระถาง ตามด้วยใส่ดินลงไปปกคลุมรากน้องเบบียิมโน แล้วก็เคาะประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หลังจากที่เราปลูกน้องเบบียิมโนเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งรดน้ำทันที ให้วางน้องไว้ในที่ร่ม สองถึงสาม วันค่อยรดน้ำค่ะ ง่ายมากเลยถ้าเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมปลูก เรื่องปลูกแคคตัสหรือไม้กระถางก็ไม่ยากอีกต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Bna Channel เราจะมาพร้อมกับสาระดีๆให้หัวใจสีเขียวเติบโตไปพร้อมกัน สวัสดีจ้า